สบายดีป้าลุง พบกับช่องน้องมอสคือเก่าป้าลุง มื้อนี้แม่น้องมอสกำลังซั่วกบป้าลุงเอ้ย กินข้าวแลง
แลงสองคนเด้อป้าลุง
กินข้าวแลงสองคน เพราะว่าน้องเยี่ยมกะบ่อยู่ พ่อน้องมอสก็ออกนอนนา อยู่เฮือนสามคนป้าลุง <laughs> น้องมอส น้องบี้ แม่น้องมอสป้าลุงเอ้ย อันนี้สิเป็นลวกผักป้าลุง ลวกผักบุ้ง ผักบุ้ง กำลังซั่วกบป้าลุง กบใหญ่
กบตัวบักใหญ่
บักใหญ่เลย ตากแห้งพร้อม
ตากแห้งอยู่นา
แม่น เขาเจ้าเอามาให้เนาะ
น้องมอสสดน้ำอยู่
อยากสดนั่นแหละเว้า
เอามา ผมสลดนะ
คนออกนาเบิดอีหยังกะ มื้อใดสิคนออกนาใช่ไหม น้องเยี่ยมมาโพะ
เที่ยวอยู่แม่
สิเที่ยวเอาบ่ อ๋อ
ยันดำเบิดสินอน ขอน้องมอสนอนผู้เดียว เพราะว่ามันฮ้อนป้าลุง
อยู่นาฮ้อนบ่ เที่ยวเอาป้าลุงเอ้ย หากพ่อน้องมอสน่ะสินอนอยู่นา
น้องมอสนอนหาย
แม่น
หายอย่างฮะ
ไม่มีข้าวอ่ะ
กินละป้าลุงเอ้ย
มัด
มัด ป้าลุงฮะ เจ้ากำลังขัดสมาธิบ่
จะไปพี่ให้อ้ายพี่ เออ กินจ้ะ กินเถอะ
โอเค
สวัสดีพี่น้อง
ปลากบตัวเดียวได้ครึ่งถ้วย กบตัวที่ทำได้ใหญ่อีหลี
กินลูก อย่าใกล้ๆนะลูก อย่าใกล้ๆนะ อย่าใกล้ๆ
มาป้าลุงกินข้าวแลงนำกัน ซั่วกบมัน
เออ
บ้านคอยแน่เขา
บ่ ให้ป้อนบ่ลูก
เอาได้แม่มันนี่
เออ ป้าแล้ว
สดทอด
เออ สดก็สด เอ้า ถ้าก็มาตอนหน้าเลย เฮ็ดกินป้าลุงเลย เฮ็ดอยู่กิน ค่าห้องเงินหันหันอยู่สิกะ โอ้ย ก็ตกเลยลูก โอ้ย มัน
นี่บ่บ้องเหรอ
เอานะ เอา
ล้าง
แซ่บบ่ลูก กินบ่ผักแม่ให้ โอ้ย กินคือสิง่ายนะ ก็ลงกินข้าว
กินได้เบิด
เขาไม่น่ากินก็เฮ็ดให้กิน ตำแจ่วตำหยังก็กิน อีกบ่ลูก
เอาเดี๋ยว
โอ้ลูกเขากินข้าวเด้อ
อุ่นจัก
พักลูกก็ กับแกะกับแกะ
แกะยัง
กับแกะห้อง
แกะห้องยัง
ห้องถึงเวลามันห้อง
ที่ว่าแห้งๆเลย
ปิ้งกบขาทั้งหมดบอกมาจะเกลือห้ำกับน้องนี่ กบเขาใน
อ้าวนอนเลยไอ้พอแบบไม่ต้องออกไปยังใช่ ก็เลยบอก ก็
แซ่บด้วยกระลูกมันจะพอต้องผีกิน
บีกินน้อย ขอน้ำอีกแม่ ขอน้ำก่อน
เอาไว้
สวัสดีก่อนถ้าตอนแม่
มากินต่อแม่มันถึงข้าวข้อเจ้า
ถ้าตอนบอก ตอนใช่แม่
อ๋อแล้ว
ตอนน่ะ แม่ก่อนนะแม่
มันก็เฮิงอะไปกินปลอกบ
ตากแห้งก็10 กว่าโตพอแล้วเรื่องไอ้หอย
ไปทำแล้ว
เอาไว้อยู่หน้าเอาปิ้งกิน นู่น
น่ะน่ะอุ้ยยค่ะ
นี่บ่ลูก เจอหนังนั่งอยู่บ่
อืม
นางกำลังห่วง บ่ได้เบิ่งอีกแล้ว อัน เธอกินผักกับเขา
ขาเขาอ่ะ พักขาเขาไอ้พักอ่ะแม่
ก็มันหันหัน
อ่ะ
เจ้าตู้
เอาคำใหญ่นะแม่ เอาคำใหญ่เราหมดนะ
คำใหญ่
คำใหญ่เราหมดนั่น คำใหญ่เราหมดนั่น
พออย่างปากจะบลม
ผม ผมรู้
พี่นักกินคำใหญ่อยากกินน้ำมันนี่
คำใหญ่บ่เด่นใหญ่เด้อนี่เด้อ อ่ะ ลมเชยสิลูก ฮะ ลมเชยบ่ แซ่บบ่ สบายที่ป้าลุงนี่ติกันป้าลุงกินข้าวแล้วติ เป็นอะไร
เป็นเพชร
แซ่บจ้ะ
ฮะ
เอาเพชรหน้ามันแน่
จะลงไปกินเองไป
ตักคอย
ตักน้ำพี่
ไปบ่
ไม่รู้ของมัด เอลเอล ตักตามภายใน หัว
อายกินก้อนอายก็แข็ง
หัวอ่าน เอาไว้แท้
เอาอะไรกะตีบานี่ เดี๋ยวเขาซ้อนหน่อยให้ ใช่หัวลายลายเบิด
คำใหญ่นะแม่ คำใหญ่แนว คำใหญ่โลก แม่
แม่ก็อยากลูกก็อยาก
คำใหญ่โอ้ย คำใหญ่ คำใหญ่
เด้เลยครับใหญ่น้องขอนี่ เอาบ่ผักเอาบ่
เอา
ผักใหญ่
ผักอะไร
ผักป่าผักอิหยังแหละเขาว่าเขาแซ่บอะไร ผัก ลืมซื้อเลย
ผัก
ผักบ่ยำซะก่อนเคี่ยวก่อน เคี่ยวแรกก่อน
มาบอกร้ายคือแม่ มาบอกครั้งแรกมาบอกแม่เลย
นี่เขาแห้งเลยมือบ่ได้ค่อยว่า
น้องอย่างไปเฮียนปะลุงอะ เห็นเพิ่นส่งมาให้แม่เบิ่ง คนบ่คนบ่เคยใส่ศีล พระเจ้าให้ใส่ศีล
ขีดยังบ่แม่
เอาบ่
เอา
เอาผักอีกบ่ หึ บ่เอาบ่
ไม่ใช่ผัก แม่แม่กินบ่กินแบบคน
บ่กินบ่บัดนี้
เขาบอกให้ไปเยี่ยมบ่บ่กินให้ไปเยี่ยมบ่
เพชร เพชรแต่บ่อน คนกบแม่
แต่แม่ไปกินฮอดบ่
ต้มกินเถอะแม่กบเนี่ยแม่ต้มกินกบนี่
ต้มนะ
เพิ่นอยากต้มบ่
อยากต้มกิน ผักป่น อยากต้มกินใบ อยากต้มกินนะแม่
เจ้าก็ไปเงี้ยงกับข่อย
มาเยี่ยมไหมข่อย ไปเงี้ยงปะ ไปเงี้ยง
เจ้าน่ะชอบไปเงี้ยง
ไปเงี้ยง
กินข้าวแล้วก่อน กินข้าวแล้วก่อน
มาเท่นกัน10 กว่าโตเนาะน้องมา ตัวใหญ่ไปลุงอะกบ
เสียที่นั่น
ผัดเผ็ดอาว่ะ แม่น้องมอสนี่ เครื่องบ่ครบแล้วก็เฮ็ดมันบ่แซ่บ
แม่พวกนี้คนนี้มันอยากอันนี้นำ
เนาะ
อยากอันนี้นำ
นั่นน่ะกิน
คนตับนี่แม่ ตับนี่ นี่ตับมันอยู่อันนี้ เลี้ยงกบอ่ะ
ฮะ
เลี้ยงกบ
ไปเลี้ยงกบ
เลี้ยงกบ
เพิ่นอายเพิ่นเลี้ยงกบ
เขาเลี้ยงกบปะ
เดี๋ยวกินข้าวแล้วก่อน
กบ
กบมันสิบ่เลือกของมาลูก จะไปของอ้ายเถอะ
เออ
ฮอดนี้น้องมอสจะขอลาไปคลิปแล้วป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสแน่เด้อป้าลุง ถ้าพ้อคลิปหน้าป้าลุง สบายดี
เลี้ยงกบ